แพทริก
ครับผมสวัสดีครับ
ผลงานของเราตอนนี้ครับอัปเดตหน่อยครับมีอะไรอยู่บ้างครับ
ครับผมก็จากที่ทุกคนได้เคยเห็นในทีวีเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้มีกำลังมีผลงานใหม่
อ่า ครับ
เป็นซีรีส์ครับผมเป็น ซีรีส์วาย
อ๋อครับเออ
ใช่ครับเป็นบทบาทที่
ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องว่าหัวใจของผมอยู่ที่ Daddy ครับ
อ๋อเป็นบท character ประมาณ
เป็นบทแบบ romantic comedy แล้วก็เป็นบทที่น่ารักในเรื่องจะเป็นบทบาทที่ ทุกคนไม่เคยเห็นผมเล่นเรื่องอันนี้มาก่อนนะครับเป็นแบบ Daddy ครับ Daddy
อ๋อ
มากับ
รับบท daddy
นะครับ
การ
ทำไมถึงตัดสินรับเป็น
มารับบทบาทเป็นการเล่นซีรีส์วาย
บทนี้ daddy ครับ
ทำไมถึงมารับใช่ไหม
มันยากมากน้อยแค่ไหน
อืมความยากง่าย
คือในเรื่องของกระบวนการนะครับผมว่ามันเราใช้เวลาการรอคอยนานเพราะว่า
ครับ
มันไม่ใช่ช่องหลักที่
ที่จะไป
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วอะไรทุกอย่างมันต้องมีการทำไปแล้วก็ขายสปอนเซอร์ไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมอันนี้คือในเบื้องหลังที่ผมทราบนะครับแต่สำหรับผม ที่ยากก็คือเราไม่เคยได้มาเล่นกับน้องๆใหม่ๆเยอะๆอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ซีรีส์อาจจะเป็นแค่เป็นแนวตั้งด้วยที่ผมจะเล่นตอนนี้ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
อย่างการถ่ายทำเป็นไงบ้างครับบรรยากาศในกองเราเป็นแบบ daddy เจอน้องๆไม่แบบสายวายหน้าใหม่ๆค่อนข้างเยอะจุดตอนนี้ครับ
<laughs> คือที่ได้เจอน้องเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยนะครับอันนี้คือเราแค่ได้ไป orientation กันบ้างได้ไปเจอว่า
ได้เป็นตัวเรียนครับ
cast มีใครบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขายังไม่ให้บอกมากเลยครับ
ไม่พูดเออครับ
ก็แค่ ให้บอกว่าโอเคเราเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นบทที่น่ารักแล้วผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่ามีเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วยเกี่ยว
อ๋อ
กับเด็กด้วยแล้วก็กับเรื่องความเป็นวายด้วยครับ
เราได้ไปเรียนเพิ่มไหมคะเพราะว่าเขาท้าทายเราเหลือเกิน
fitting หรืออะไรอย่างเงี้ยไหมเออเขาท้าทายเหมือนกันเนาะบทนี้
<laughs> ใช่ครับเขาก็ทางค่ายเนี่ยครับเขาก็มีการถามเขาก็ถามว่า เราเล่นได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ครับ ผมก็ just go with the flow ชัด
อ๋ออย่างซีรีส์วายแน่นอนมันต้องมีฉากแบบ
<laughs> ได้ครับ
love scene มันนัก NC เลยนี่
ใช่ครับ
อันนี้
ใช่ครับ
เราพร้อมไหมอ่ะ
ของเรา มีข้อจำกัดไหมคะว่ามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง
เออเรามีไหมว่าเออได้แค่ไหน NC อะไรอย่างเงี้ยมัน
สำหรับผมเนี่ยผมไม่นะแต่เขาอาจจะ
อ๋อ
<laughs> คนที่เล่นด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ของทางค่ายมากกว่า
ได้มีโอกาสเจอกับครูหรือยังคะ
จริงๆแล้วตอนนี้คู่ของผมเนี่ยเขามีประมาณ สอง choice อะไรประมาณนี้คือยังไม่แน่ใจแต่ว่าผมได้เจอทุกคนแหละผมได้เจอทุกคนไปแล้วน่ารักทุกคนเลยแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเวลาด้วยผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเวลาของคนอื่นน้องๆมากกว่าว่าจะตรงกับผมไหมครับ
อ๋อ เออ เรามองซีรีส์วายยังไงบ้างตอนนี้เหมือนไหมว่าเขามันไปเออมองมันก้าวกระโดดมันไประดับแบบโลกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ผมมองว่าแบบ ผมภูมิใจมากนะครับผมภูมิใจมากคือเห็นจากรุ่นน้องอโปเนี่ยครับ
ครับ อ่า
เขาไปได้ดีมากไประดับโลกผมว่าโอ้
ครับ
I'm so proud of him แบบรู้สึกแบบ ดีจังอะไรเงี้ยแล้วก็ ขอเดินตามรอยน้องๆไป
เดินตามรอย
แล้วก็การเล่นซีรีส์เรื่องนี้ตอนแรกก็ตัดสินใจสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าได้แต่ว่าเราพอได้เข้าไปดูบทได้ดูเข้าไปดูของแคสที่จะเล่นด้วยทุกคนแบบน่ารักทุกคนพร้อมเปิดใจแล้วก็ไม่ได้มีอะไรติดในเรื่องของอะไรเลยครับผม
ครับ
ใช่ผมว่าทุกคนต้องชอบ
ครับ
ถ้าเกิดว่าได้เห็นบทแล้ว
จะได้ดูในปีนี้หรือ
ปีนี้ครับผม
ปีนี้ใช่ไหมครับ
ปีนี้เลยครับ
มีการเตรียมแบบลงฟิตเนสไหมคะ
เออยังไงเราต้อง
ฟิตเนส
เพราะว่า
ไป
ฟิตพร้อมก็ต้อง
แดดดีก็ต้องมา
โชว์หุ่น
ถอด
แล้ว
เหินอะไรอย่างนี้
NC
ไปดูใน
เดี๋ยวดี
IG ผมได้เลยครับดูรูปได้เลย
อ๋อ
<laughs> ก็คือผมก็ฟิตร่างกายทุกวันครับแล้วก็ วันอาทิตย์หนึ่งผมจะทานแบบทานแป้งหรือว่าทานขนมอย่างเงี้ยสัก2วัน นอกนั้นก็จะดูแลตัวเองเรื่องการกินแล้วก็ออกกำลังกาย ก็ยังไม่พออยู่ดีก็ยังต้องทำอีกเรื่อยๆ เพราะว่าเขาบอกว่าน่าจะต้องออกต้องแซบนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นสายร่างทองเลย
ต้องร่างทองครับ
ร่างทองเดี๋ยวดีร่างทอง
<laughs> แต่ตอนนี้ต้องหน้าทองอะไร
เออขายของเลย
เออ
<laughs> จริง
อ่ะยังไงฝากหน่อยค่ะว่า
ให้ฝากหน่อยครับสำหรับ
จะได้ดูอะไรยังไงเมื่อไหร่ร่างทองเรามาแน
เรื่องเมื่อไหร่สำหรับซีรีส์ของเราร่างทอง
นะ
่
เรา
ครับผม
แดดดี
ร่างทองของแท้
แค่ดี แล้วเรามีก็
ร่างทองของแท้
ยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับแฟนๆในละครตอนนี้อาจจะเห็นผมในเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันที่ทุกคน ผมคาดว่าน่าจะชอบแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นมากขึ้นครับแล้วก็ ร่างทองแน่นอนครับ
เออโอเคขอบคุณแพทริกคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
ขอภาพนิ่งด้านนี้เลยครับพี่เสิร์ฟภาพนิ่งนะครับ
ถ่ายรูป